โหสวัสดีครับทุกคน โหรถยังติดเลยครับวันนี้ โอ้แม่เจ้า อันนี้ผมก็ กำลังขับรถไปไอคอนสยามนะครับทุกคน ไปซื้อ Ronin นะฮะก็คือไม้กันสั่นนั่นเอง เพราะว่าผมเพิ่งได้กล้องมานะครับได้กล้องมาใหม่มาเสริมทัพครับ เป็นกล้อง กล้องใหญ่ครับกล้อง full frame a เจ็ด ซี ครับ เพิ่งได้มา เมื่อวัน อ่าจันทร์ที่แล้วเอง เออจันทร์จันทร์นี้ดิจันทร์จันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็มาจัด อ่าไม้กันสั่นครับของ Ronin rs3 mini ได้มา ห้าพัน ฮะมือหนึ่งก็ตอนนี้กดโค้ดใน Shopee ก็ เจ็ดพัน นะ ราคาเต็มมันก็ประมาณ แปดพัน นิดๆประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วย อันนี้ผมก็ได้มาราคา ห้าพัน ครับ ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวไปรับเองก็ขอลดนะครับเขาโพสต์ขายประมาณ ห้าพันห้าร้อย ต่อได้ห้าร้อยครับ ที่ได้ถ่ายคลิปนี้เพราะว่ากะว่าจะแบบ เผื่อได้วิ่งแก๊ปต่อนะแถวนั้น แต่ถ้าไม่ได้วิ่งแก๊ปต่อก็ คลิปนี้เดี๋ยวจะมา รีวิว ของใหม่ผมแล้วกันกล้อง a เจ็ด ซี กับ Ronin นะครับ ไอ้ไม้กันสั่นอ่ะพูดง่ายๆก็เดี๋ยวถ่ายรถสวยๆให้ดู ท้ายคลิปท้ายคลิปรอดมเออเลยรอชมไม่ใช่รอดม ตอนนี้รถยังติดเลยเอ้าเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่หว่า ออกขวาได้ไหมวะ ออกขวาไม่ได้ เออไม่ติดแล้วเว้ย ประมาณสิบห้ากิโลนะทุกคน ไม่ไกลไม่ไกล ต่อไม้วะเนี่ยโอเคต่อต่ออยู่ นึกว่าไม่ได้ต่อไม้ โหห่างหายกันไปนานมากเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่ายังจำผมได้หรือเปล่า กับเสียงใหม่ โอ้ย วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ รถก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะช่วงห้าโมงเย็น โอ้ย ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นี่รถอย่างติดนะแถวเนี้ย เส้นบรม ก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปขับแก๊ปเลยนะทุกคนเพราะว่า เหมือนรู้สึกว่ารถผมมัน เกินเยียวยาแล้ว มันวิ่งมาแปดหมื่นกว่าแล้ว รู้สึกว่ามันอืดๆสตาร์ทติดยากตอนเช้ารู้สึกว่า ตอนสตาร์ทตอนเช้านี่ประมาณ ยี่สิบแก๊กครับกว่าจะติด อากาศเย็นมันจะสตาร์ทติดยากนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหัวเทียนหรือเป็นเพราะแบตจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปไล่ดูนะแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นแล้วแต่ไปเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก็หายเลย ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนกับหัวเทียนหรือเปล่าเพราะว่าหัวเทียนผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะผมก็ไปสับกับน้องมา เพราะน้องมันเอาหัวเทียนผมไปใส่แล้วก็สตาร์ทติดได้ไม่มีปัญหา ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือรถผมมันน่าจะเครื่องหลวมแล้วนะ เพราะว่ามันแปดหมื่นโลแล้วแล้วขับแบบทุลักทุเลมาก ขับแบบซัดอย่างเดียวซัดยาวๆแช่ยาวๆ ทีแรกก็ว่าจะเอาเงินก้อนไป ทำรถก่อนนะ แต่ก็มาคิดดีๆ คิดอีกทีนะ ก็ เอาเงินก้อนเนี้ย ไปซื้ออุปกรณ์ ทำมาหากินนะเผื่อเผื่อเผื่อมีเงินเข้านะ ก็คือซื้อกล้องนี่แหละ ได้มาสามหมื่น สามหมื่นหก ได้กล้อง a เจ็ด ซี กับ เลนส์มาเลนส์คิดมาตัวหนึ่ง และกระเป๋าแล้วก็ได้ที่ชาร์จ แค่นั้นแหละคุ้มคุ้ม แล้วนี่ก็จะไปซื้อ กันสั่นไม้กันสั่นอีก Ronin นะฮะมินิตัวตัวเล็ก ตัวประหยัดครับ ได้มาห้าพันก็เป็นกี่บาทแล้วเนี่ยเกือบสี่หมื่นแล้ว ตังตอนนี้ก็เหลือแค่พอกินให้ถึงสิ้นเดือนนะครับ ไม่มีไปซื้ออย่างอื่นแล้ว ถ้ารถคันนี้ เกิดงองแงขึ้นมาก็คงได้ขับรถยนต์แทนครับอย่างดีที่แบบว่ามีรถยนต์สำรองอยู่ ถ้าไม่มีรถยนต์นี่คือคือแย่เลย ไม่มีตังค์ซ่อมแถมรถพังไม่มีรถไปทำงานอีก แล้วก็ใกล้ถึงสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เฮ้ยมันให้ออกไปทางนี้เหรอ อันนี้มันจะให้เราไป ทางด่วนไหมวะเนี่ย ไปไม่ได้นะทางด่วน เหมือนหมุดมันจะปัก เป็นอันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นรถยนต์มั้งเนี่ย ต้องออกก่อนออกก่อน อันนี้เห็นปะเป็นรถยนต์ต้องปรับเป็นมอไซค์ โอเค เดี๋ยวออกตรงนี้ โหอากาศกำลังดีแล้วเนี่ยไม่หนาวไม่ร้อน ด่านก็เยอะนะช่วงนี้ ด่านอย่างเยอะเลย ออกซ้ายเออออกขวา ห้าโมง อ่าจะจะหกโมงแล้วคงไม่มีด่านแล้วมั้งเนาะ ถ้ามีก็เกินอะเวลาเร่งด่วนนะครับไม่ค่อยมีด่านตั้งเท่าไหร่ เออเวลาเร่งรีบเวลาเร่งรีบ เหลืออีกแปดโลครับทุกคน วาร์ปไปเลยไหม อยากถึงแล้ว อ่ารถติด โอเควาร์ปเลยดีกว่า นี่ครับทุกคนได้ตัวมาแล้ว กล้องติดตัว นี่ครับได้ตัวมาครับ Ronin mini ขาอยู่ในนี้ครับกล่องก็อยู่ในนี้นะ กล่องอย่างสวยเลยสภาพใช้งานครั้งเดียวเอง เดี๋ยวไปลอง มาถึงแล้วฮะโหรถเยอะจังวะ ถ่ายตรงไหนดี โอ้ อ่าเดี๋ยวให้ดูกล่องมันกัน นี่ครับ กล่องสภาพเอี่ยมจัดนะอยู่คอนโดอยู่ในตู้เย็นๆ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเพิ่งรับมาวันนี้นะอันนี้ไว้ถือถ่ายเซลฟี่ครับเหมือนขาตั้งกล้อง เป็น หนวดปลาหมึก ไว้เกาะไว้งอได้ นี่ เรามาดูนี้ดีกว่าครับทุกคน นี่ เล็กกระทัดรัด เดี๋ยวเอา ขาตั้งมันก่อนขาตั้งมันอยู่ในนี้ นี่ ประกอบประกอบใส่ขา อ่า โอ้โห ขาเล็ก ข้อเสียมันคือตรงนี้มันสั้นนะ เวลาวางมันเนี่ย ถ้าใส่เลนส์หนักๆมันจะแบบหงายหลังได้อันนี้ไมค์ครับ ดี เจ ไอ ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ นี่ครับเลนส์ตอนนี้มี เลนส์คิดอยู่ตัวเดียวครับ ที่ติดมากับกล้องก็คือระยะ ระยะก็อะไรเนี่ยยี่แปดหกสิบนะสี่จุด สี่จุดห้าถึงห้าจุดหกนะครับ F F ไหล เขาพูดกันอย่างนี้ เราต้องแกะตรงนี้ออกก่อน โอ้ อ๋อ โอเคครับทุกคน ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่เขากลับแล้วเมื่อกี้ ถ่ายไปคลิปเป็นไงบ้างครับทุกคน ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะใส่เพลงได้หรือเปล่านะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะลองดู แต่ เดี๋ยวไปลงช่องทางอื่นด้วย ก็ใครถ้าอยากติดตามช่องทางอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวผมขึ้น TikTok ให้ แล้วก็ อ่า Facebook Page ผมก็ทำอยู่นะครับ ผมถ่ายพวกนี้อยู่แต่ไม่ได้ถ่ายนานแล้วมาห่างหายมาเป็นปีสองปีแล้ว ก็ช่วยไปกดติดตามเพจที่ผมทำเกี่ยวกับรถถ่ายรถพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok ก็ลองไปดูนะฮะ ผมจะสร้าง TikTok มาแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปพวกนี้อยู่ แล้วหลังจากนี้ก็จะเริ่มเก็บตังค์ซื้อเลนส์ที่มันดีๆนะฮะ แล้วก็มาถ่ายแบบนี้ให้ทุกคนชมนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ กลับบ้านก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย